ว่าว่าควันหมดแล้วเร็ว
อยู่แล้ว
มันต่อยเสื้อแล้ว
ด้วยนะ
สวัสดีครับวันนี้ก็ออกมาหามิมกับพอครับอากาศครึ้ม แต่มาเจอมิมพอดี อยู่พุ่มหมกเลย หลังใหญ่ครับ ติดต้น ต้นอะไรเนี่ยต้นอะไรไม่รู้
เฮ้ยหัวน้ำจะค้างเดือนห้าแล้วมั้งอ้วน
ใหญ่จัด
ใหญ่นู่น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 ดำๆนู่น นี่ครับ หลังเบลเลอร์เลยเพื่อนๆมาเดี๋ยวตัดลุ้นหัวน้ำดูนะครับผม ครับเมื่อวาน หน้ากากมีที่น้องพลอยนะครับใครจะสั่งหน้ากากหรือว่าน้ำผึ้งลองถามน้องพลอยดูนะครับ ผมส่วนมากไม่ค่อยมีเวลาตอบนะผมทำธุระด้วยช่วงนี้นะ หน้ากากใบสองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับเพื่อนๆ หน้ากากตีผึ้ง ตีมิมนะครับ ทักที่เพจหญิงพลอยนะครับถ้าพิมพ์ไม่เจอก็หญิงพลอยตีผึ้งก็จะเจอน้องพลอยใส่เสื้อสีเหลืองโปรไฟล์นะครับผมเพจมีผู้ติดตามอยู่เกือบหมื่นนะครับมีทั้งคลิปมีทั้งรูปภาพนะครับดูเข้าไปดูใน เขาเรียกไทไลท์ใช่ไหมมิว
อืม
เออก็ไปดูในไทม์ไลน์ของเขานะครับผมมันจะมี วิดีโอต่างๆนะครับ แต่เป็นเพจปลอมเนี่ยจะไม่มีอะไรเลยจะปิดกั้นหมดนะครับไม่มีอะไรให้แสดงนะครับต้องระวังนะครับผม แล้วก็ระวังมิจฉาชีพด้วย เอารูปภาพเราไปอ้างอิงนะครับผมเอาไปอ้างว่าเป็นเป็นผมเป็นน้องพลอยหรือว่าเป็นใครก็แล้วแต่ที่ในในโลกโซเชียลนะคนที่เขาทำคลิปนะครับหลอกขายของอะไรเงี้ยต้องดูเช็คดูให้ดีนะครับไม่งั้นเป็นเหยื่อนะครับผม โอเคเดี๋ยวตัดนี้ก่อน ไม่รู้ว่ามันจะมีป่ะนะ พึบแรกเต็มมืออือหือ เคยโดนนะครับพึบแรกนี่ต่อยเต็มมือเต็มมือนะ โอ้เดี๋ยวอ้วน
ติดไฟดีจังเลย
ไปตัดไปดูกัน รุ่นน้ำผมยังไม่ได้เขย่าเลย
ว่าระวังเถาวัลย์ติดนะ
อ้วนดูควัน มิวเป่าเป่าไว้ลูก
บังหน้าไว้ก่อนอันตราย
นี่ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเขย่าดูว่าน้ำมันจ้วบไหม
แค่ตรงนี้ดิ
หนูถือก่อน
ไม่ใช่แค่ตรงนี้
จับให้แน่นนะ
อืม ว่าว่าควันหมดแล้วเร็ว
อยู่แล้ว
มันต่อยเสื้อแล้ว
อืมพออยู่แล้วถ้ามันดิ้น
นี่ ทางนี้ยังไม่โดนเลยทางนี้ก็พื้นปีให้ควัก เฮ้ย
ทำไมอะ
เร็ว อ่ะ โหเนี่ยมันก็ดีแล้ว อัดยังไงไม่กดอัดดิเปิดสามร้อยหกสิบไปเปล่าไม่ใช่ไปถ่ายอะไรมันนะ
เออ
อ่ะ
อย่าพึ่ง หนูก็ปลาซิวจริงๆแล้วจับไว้ก่อน
หนีกำลังต่อยยังไงนะ มาถือจุดให้ก่อน
โอ้โหหัวน้ำ เฮ้ยหัวน้ำไม่ใช่เล็กๆเลย
อืม
จริงๆนะหนูถือก่อน มา
ถือเองเพิ่งสบายเดี๋ยวเพิ่งสบาย
หัวน้ำ
พบก่อน
นี่ครับหัวน้ำยังเห็นอยู่เลยเพื่อนๆ เบลอเลยเอ้าเอายัง พอ ข้างล่างข้างล่าง เออ เอานะหนึ่ง
เพิ่งครับสุดหล่อ
สุดหล่อบอดินหนึ่งสองสาม โอ้โหเขย่าแล้วครับหัวน้ำไม่ใช่เล็กๆเลย เบลอเลย เป็นน้ำค้างเดือนห้าเลยแหละเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมเดี๋ยวผมจะผูกล้างผมไม่เอาไปนะ เดี๋ยวจะผูกมันไว้นะครับผม ผูกให้แน่นครับผมเพราะรังหนักนี่ต้องผูกหลายเส้นหน่อยนะบางคนบอกว่าทำไมไม่ใช้เกลือเถาเคยใช้นะครับผมเมื่อก่อนผมใช้เกลือเถาตลอด แต่ มันไม่ไหวนะครับ แทงไปรังเละหมดนะครับผม นี่เลยเลยใช้สายรัดดีกว่านะครับ นี่ครับเพื่อนๆทำกิ่งไว้มันนะ อยู่นะผมแบบนี้นะไม่ต้องกลัวไม่อยู่ ไม่ไม่หนีรังนะครับ ผึ้งก็เหมือนกันถ้าเราตัดเอาแต่น้ำเนี่ยมันมันไม่หนีรัง เงาะเลยครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวนี่ก็เข้าหมดนะครับผม ปลูกไว้หลายๆอัน โอ้ยแค่นี้ก็โอเคแล้วครับผม อยู่ครับ อ่ะเดี๋ยวผมไปเอาเขย่าข้างนอกนะครับตัวแล้วรอให้มันเข้านะครับผม อ่าเข้าเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเนาะ เต็มเลยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ ก็มันแก่นะครับถามว่ากินได้ไหมกินได้นะครับผมแต่ กินกับขาวดีกว่านะครับผมอันนี้ก็ปล่อยมันไว้นะครับก็ไม่ได้มาสนใจอีกแล้วนะครับผมปล่อยให้มันฟักล้างไปนะครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับการชมคลิปของผมนะครับผม สวัสดีครับ